ลูกอม
สวัสดีนะครับ
ตกใจเสียง
ทำไมต้องตกใจเสียงผมด้วยล่ะ
กินปลามะ
กินปลานิดนึงก็ยังดีนะครับ แต่อยากกินคุณมากกว่า
ปลาล่ะกินปลาให้ปลาก็ต้องกินปลา
แต่ผมอยากกินคุณน่ะ ผมต้องทำไง
ไม่ปลาคุณก็ต้องกินปลา
อ๋อให้ปลาผมเหรอ บอกอ้ำอ้ำเร็วอ้าม
อ้าม
อ้ำโอ้อร่อยจังเลย ทำไมป้ายต้องเป็น FBI ด้วยอะผมไม่เข้าใจ
เราอ่านให้ฟังโอเคเปล่าใบอนุญาตในการครอบครองที่หากคุณมีใบอนุญาตครอบครองโรลี FBI จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้
แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะถึงจะได้ใบอนุญาตมาแล้วก็ได้คุณมาด้วย
Run.
เอ้า เฮ้ยคุณ ต่อให้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผมก็รับนะ
โมจิไปเนี่ย
โมจิไปแล้วไม่เป็นไรแต่ your name อยู่กับผมก็พอละ
คุณอยากอกหักรอบสองเหรอ
ไม่ผมไม่ได้อยากอกหักผมอยากให้คุณมารักผมก็พอ
I don't know.
เอ้าทำไมอ่ะคุณต้องจ้องตาผมสิ
ผมเห็นคุณเป็นตัวเขียว
โอ้โหจบแล้วคุณเห็นผมเป็นตัวเขียวคุณไม่กดดาวน์โหลดอวตารมาโอ้ ว่าแต่คุณอายุเท่าไหร่เหรอครับ
ไม่บอก
เอ้าทำไมถึงไม่บอกอ่ะ
ไม่คนไทย
อายุประมาณเท่าที่ผมทายน่าจะประมาณ39ใช่ป่ะ ล้อเล่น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  ล้อเล่นล้อเล่นอ๋อไม่งอนไม่งอนไม่งอนล้อเล่นล้อเล่น
คนพูดใหม่ ถ้าคนพูดดีมันเป็นคนแน่
อ๋อคุณอายุประมาณ14ใช่ป่ะ14ใช่ป่ะ
แล้วคุณอายุเท่าไหร่ฮะ
เออคุณยังไม่ตอบผมเลยอ่ะ
ผมจะบอกคนที่หลังคุณบอกมาก่อนคุณอายุเท่าไหร่
งั้นเอางี้
ได้บอกถูก
ผมจะบอกก็ได้แต่ว่าผมอยากให้คุณทายมากกว่า
อายุน่าจะประมาณ30
โอ้โหอันนั้นแก่เกินไปแม่คุณ
20
20ก็เกือบได้เกือบได้เกือบได้
19
เฮ้ยมันจะเฮ้ย ถูกเฉย ว่ากำแพงมันไม่ใหญ่ใช่ป่ะผมก็ว่ามันไม่ใหญ่นะเพราะว่ามันเขียนคำว่ารักคุณไม่ได้เลยอะ
โอ้
เอาจริงผมพูดจริง ว่าแต่คุณอยู่จังหวัดอะไรหรอ
ไม่บอกคุณ
เอาทำไมคุณถึงไม่บอกผมอะ บอกหน่อยนึงบอกหน่อยนึงก็
ผมอยู่จังหวัดอะไรวะ
เอา
อ้าว ผมอยู่จังหวัดอุบลครับ
อ๋ออยู่บนผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนแต่ว่าคุณอยู่ในใจผมแล้วอะ
ตอนท้องฟ้าสวยดีเนาะ
โอ้คุณเมินมุกผมอ่ะคุณเมินมุกผมอ่ะ นี่นาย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 ฮัลโหลฮัลโหล นายนายนายมีมุกป่ะมีมุกป่ะมุกเด็ดๆอ่ะมุกเด็ดๆโอ้จบแล้วนายนายนายต้องมีนายต้องเค้นออกมาเค้นออกมาจากความคิดเค้นออกมาจากสมองเร็วเพื่อคลิปนี้เร็วนายเพื่อคอนเทนต์คลิปนี้เร็ว มีมุกป่ะมีมุกป่ะ
หน้าร้อนแต่เธออะน่ารัก
นี่ your name ช่วงนี้อ่ะหน้าร้อน แต่เธอน่ารัก
หนาวหนาวมากหนาวโคตรฝนตกด้วย
โอ้โห
แต่ที่เนี่ยโคตรหนาว
อ๋อหนาวไม่เป็นไรมากอดผมก็ได้นะ เออว่าแต่คุณ your name กินข้าวยังฮะ
กินแล้วครับเพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้เลย
อ๋อกินเสร็จแล้วกินกับอะไรอ่ะ กินกับอะไรอ่ะ
กินกับแกงเขียวหวาน
อ๋อถ้าแกงเขียวหวานไม่อร่อยมากินผมก็ได้นะ ของโปรดคุณคือบัวลอย ของโปรดผมคือคุณอ่ะ เห็นไหม จริง
ของโปรดเราคือไหน
เอ้ยเอาจะ อุ๊ยเขินว่ะทุกคนผมเขินมากเลยตอนเนี้ย อ๋อเน็ตมันกากไม่เป็นไรมาเล่นในห้องผมก็ได้ อ้าวแล้วคุณก็เงียบอีกแล้ว
ผมไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะ
เอาก็คุณบอกว่าได้เดี๋ยวจะไปอยู่ห้องไงโอ้จบแล้วคุณไม่ตามมุกอีกแล้ว เนี่ยผมก็กินซะหรอก กินคุณอะ ผมมีอะไรจะบอกคุณ
อะไรคะ
ผมชอบคุณนะ
ฮะ ว้าว
ว้าว
โอ้ยญี่ปุ่นมากเลยนะเยอะๆญี่ปุ่นมายัดใส่สมองหนูนะ
ทำไมอ่ะ
นี่จ้า ได้คือ
อุ้ยโอเน่จังไดซึกิด้วย พูดปิดคลิปให้พี่หน่อยเร็ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดติดตาม
อย่าลืม และกดติดตาม
และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
และอย่าลืมกด
บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายคนดูหน่อย
บ๊ายบาย
เป็นอะไรที่ลำบากมากเกมนี้อัดคลิปไม่ได้อ๋อ
ปิกาชูคุณจะอัดคลิปใช่ป่ะ ปิกาชู ปิกาชู ปิกาชูคุณจะอัดคลิปใช่ป่ะ
ไม่เมื่อก่อนประมาณปีที่แล้วผมเคยทำเกมนี้แล้วไงตอนนั้นจำได้แล้วว่าผมอัดยังไง แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วงง
อ๋อไม่เป็นไร ไม่มีอะไรมากคุณฝากกดติดตามช่อง KangoTV ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากติดตามช่องโปรแกรม ซีแคชด้วยนะครับ
คุณก็ไปคอมเมนต์ในช่องผมดิเดี๋ยวผมเข้าไปกดติดตาม เนี่ยเขาโคตรหล่อเลย
เฮ้ยผมว่าโปรแกรม CS หล่อกว่าครับ
โอ้จบแล้ว จบแล้วไม่คุยด้วยแล้วไม่คุยด้วยแล้วโอ้โห
เจ้าช่างกล้ามากที่เข้ามาในปราสาทชิมาดะรังของศัตรูของเจ้า
คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวผมไปช่วยซับ
เท่าไหร่ดีนะ อาจจะเป็นล้านก็ได้นะจริง
ร้านเท่าไหร่ครับ
ๆร้านหมายถึงร้านสะดวกซื้ออะ ผัก
ชื่อช่อง
เนี่ยครับชื่อช่องที่น่ารักแล้วก็โด่งดังที่สุดในโลก
นี่ช่องนี้มันคุ้นๆนะเหมือนเคยเจอนะ
GRAMCH อีกคุณด้วยเอาเรื่องว่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะตัดให้มันแบบพี่จะตัดคลิปให้แบบให้ดูดีเลยนะโอเคป่ะ ให้ Your Name ดูน่ารักไปเลยอ่ะ พี่ว่าตัดเท่าไหร่ก็พี่ว่ามันก็น่ารักเหมือนเดิมนะต่อให้ตัดยังไงเพราะ Your Name น่ารักอยู่แล้วอะสำหรับพี่อะ
นี่ก็น่ารัก
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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